ไม่ได้
สวัสดีค่ะเอาร้องเพลงสวัสดีก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะพร้อมกันสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีเธอจ้า วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีพบกันสวัสดีเดี๋ยวนะสวัสดียังคะ สวัสดีค่ะดูนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องต้นไม้แสนรักนะคะเขาบอกว่าต้นไม้เป็นธรรมชาติทำไมคะ
ตัดไม้ไม่ได้
เป็นพืชธรรมชาติที่มีคุณค่ามากมาย เป็นแหล่งอาหารของสัตว์อ้าวทำไมมันถึงกินต้นไม้ได้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามี
มันมียอดอ่อนๆนะคะ เช่นวัวมาเดินกินได้ไหม
กินไม่ได้
กินได้ไหมได้ มันชอบกินนะคะ ยอดพวกนี้แหละ
กินน้ำชอบกิน
และคนช่วยให้ทำไมคะ มีฝนตกตามฤดูกาลนะคะ เราต้องช่วยกันรักษาไว้ การดูแลไม่ทำลายหรือตัดต้นไม้ ทำลายป่าพันธุ์และการปลูกทดแทนนะคะ
ตัดไม่ได้ ดูนะ
เขาบอกว่าและการปลูกทดแทนช่วยในการอนุรักษ์ต้นไม้ให้คงอยู่ตลอดไป ถ้าต้นไม้มันโดนตัด อุ๊ย เจ็บจังเลย มันตายไปแล้ว แล้วเราจะมีร่มนั่งไหมคะ
ไม่
ไม่มี แล้วแดดมันจะร้อนไหมคะ
ร้อน
ร้อน เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกอะไร
ต้นอันนี้
ต้นอะไร
ต้นไม้ต้นแอปเปิ้ล
ถูกต้องนะคะ ต้นไม้เราต้องปลูกต้นไม้เพื่อไว้เป็นร่มเงา แล้วก็เป็นอาหารนะคะ ได้ด้วย แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีอะไรบ้าง พูดสิคะ
แอปเปิ้ล
มีใบ พูดพร้อมกัน 1 2 3 มีใบ
มีใบ
สีเขียว
สีเขียว
มีกิ่ง
มีกิ่ง
มีก้าน
มีก้าน
มีดอก
มีดอก
มีผล
มีผล
นี่ ลำต้น
ลำต้น
ทีนี้ต้นไม้มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ มีประมาณต้นสูง พูดสิคะต้นสูง
ต้นตูน
ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ย
หรือต้นต่ำนั่นเองมันก็จะมีความหมายแต่ให้เราเรียกต้นเตี้ยดีกว่า ทำไมต้องต้นต่ำก็ไม่รู้นะ ต้องความจริงแล้วมันต้องบอกต้นเตี้ย ต้นสูงนะคะ อ้าว ต้นนี้ต้นสูงหรือต้นเตี้ย
ต้นตูน
ต้นสูง ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นเตี้ย
ถูกต้อง อันนี้คืออะไร
ต้น
ลำอะไร
ลำไม้
ลำอะไร
ลำไม้
ลำต้นของต้นไม้นะคะ อันนี้คืออะไร
แอปเปิ้ล
ถูกต้องเป็นผลไม้นะคะ อันนี้คืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
ที่มันยื่นออกมาจากต้นไม้เราเรียกว่าอะไร
เนี่ยกิน
กิ่ง ปรบมือดังๆค่ะ ถูกต้องนะคะ มันยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เป็นเรียกว่ากิ่ง แล้วอย่างนี้นะคะ ที่มันร่วงออกมาจากต้นเรียกว่าอะไร
ไม้
ลูกปรบมือให้โดนัทเอนะคะเขาเรียกว่าดอกนะคะมันร่วงลงมาอันนี้คืออะไรคะ น้องทิชานี่คืออะไรคะ
อันนี้ไม่ตีดอกไม้
ใบอะไร
ใบไม้
ใบไม้นะคะวันนี้ครูมีของเล่นเป็นนวัตกรรม
ว้า
ที่ทำไมคะเด็กๆสามารถเอามาเล่นได้โดยคุณครูจะติดแม่เหล็กไว้ข้างหลังแล้วก็ให้เด็กๆนำตัวนี้ อย่างเช่นอ้าว
ไม่ติด
พี่แชร์มาเอาลำต้นติดที่ลำต้นสิคะ
พี่แชร์ไป
อ้าวพี่แชร์ก็ต้องดูอันไหนที่เป็นลำต้นนะคะมาติดที่ลำต้นเอาหยิบมาเลยค่ะพี่แชร์ถึงไหมเอาปะลงไปเลย
หยิบไม่ถึงอ่ะ
ถูกไหมคะ
โอ้
เอาปรบมือให้พี่แชร์ค่ะ
ไม่ได้เลย
อันนี้เป็นนวัตกรรมสนุกสนุกนะคะเป็นภาพเหมือนโดยใช้แม่เหล็กได้ด้วยเอาพูดสิคะลำต้นชี้เองลำต้น
ว่ายังไม่ได้ ว่ายังไม่ได้ ฉันก็ยังลำต้น
บอกเพื่อนๆซิว่านี่ลำต้น
ลำต้น
ติดใหม่ตรงนี้หลุดพูดพร้อมกัน ลำต้น
ลำต้น
พูดดังๆค่ะ
ลำต้นลำต้น
อ้าวปรบมือให้พี่แชร์ค่ะ ลำต้นนะคะต่อไป คนต่อไปนาดา มาเอาดอกติดค่ะ
ว่ายังไม่ได้
นาดาคะหยิบดอกมาเลยค่ะ เอาดอกดูที่ตรงไหนคะที่เหมือนกันแค่ถึงลูก อ่ะ ติดเลยค่ะพี่แชร์นี้ค่ะ
นิสัยไม่ดีเลยอยากเรียน
เอาปรบมือปรบมือให้น้องดา เอาบอกเพื่อนๆนี่คืออะไรคะ
อยากขอแม่ไปตาม
เอาดังๆดังๆ
พี่ด้วย คนอื่นเยอะ
อ้าวโทษทีเดี๋ยวครูเสียไปนี่
เรียกคนเยอะ
อ้าวบอกเพื่อนนี่คืออะไร
ดอกไม้
คืออะไรคะนาดา
ดอกไม้
ดอกไม้ต่อไปน้องกาฟิล กาฟิลลุกมาเลยค่ะ
ทำเก่งเลย
กาฟิลอยู่ไหน
สอง อยู่นี่
อยู่ไหนคะ
อยู่นี่
มันไม่ติดอะค่ะเอาใหม่ไม่เป็นไรค่ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นกิ่งกิ่งอยู่ไหน
อยู่นี่
กาฟิลมาชี้กิ่งกาฟิลมาหยิบกิ่งแปะที่กิ่งเลยคุณครูจะให้เด็กๆออกมาทำนะคะเราจะได้ฝึกการกล้าแสดงออกด้วยเอาหยิบกิ่งมา กิ่งมาแปะที่กิ่งกาฟิล กิ่งอันนี้ค่ะหยิบแปะที่กิ่งเลย อันนั้นนะคะแปะไปที่กิ่ง ได้ไหม ได้ ฮัลโหล อ่ะได้แล้วค่ะ อ่ะกิ่งอยู่ไหนคะ ตรงนี้เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน
เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือน
นี่ไงเหมือนกันค่ะถูกไหมคะปรบมือให้น้องกาฟิลค่ะ กาฟิลลงไปนะคะบอกเพื่อนๆก่อนนี่คืออะไร บอกเพื่อนๆสิคะ กิ่งค่ะ อะไรคะ
เพลง
กิ่ง กิ่งคะพูดดิ บอกเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนดูดิ
คุณครู
กิ่งคะ
เล่นของเล่นแล้ว
อ่ะพูดก่อนกิ่งคะ
ไปเล่นของเล่นแล้ว
เพื่อนยังตอบไม่ได้เอาน้องที่แชร์มาบอกเพื่อนดิว่านี่อะไร อ้าวที่น้องกาฟิลเอาไปติดคืออะไรคะกาฟิลอ่ะ
ต้นไม้ ไม้จริง
นี่เอาอันนี้ชี้อยู่ไหนอ่ะอันนี้คืออะไรคะกาฟิลชี้
เอีย
กิ่ง อันนี้คืออะไรคะ
แช่
กิ่ง
น้ำทอง
กิ่งค่ะ
ติ่ง
กิ่ง
ไม้ติ่ง
ปรบมือให้พี่แชร์ค่ะ
ทางเลย
เห็นไหมคะกาฟิลน้องที่แชร์มาช่วยแล้วเอาไปนั่งที่ค่ะ
จำปา
ต่อไป
หา
เมื่อเราทำไมคะ
ของแช่น่ะ
มันก็จะมีใบใช่ไหมให้นาดามาหยิบใบ ไปแปะที่ใบเลยค่ะนั่งลงค่ะทุกคนนั่งลงเลยเดี๋ยวครูเรียกทีละคนเอาละ
หนาม
อะไรเนี่ย
มันมาพัง
อาจจะปามาอีกอาจจะปามาก็ได้ค่ะเอาใบค่ะ
หนามอ่ะหนาม
ใบแปะเลย นะคะแล้วบอกเพื่อนด้วย ใบแปะตรงไหนคะที่เหมือนกันอ้าวถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
โทษ
อ้าวถูกอ้าวชี้เลยชี้แล้วบอกเพื่อนด้วยใบอยู่ไหน
เขาไปนอนอ่ะ
อ้าวเก่งมากปรบมือให้จำปาค่ะ ถ้าใครตั้งใจเรียนเดี๋ยววันนี้คุณครูให้ต้นไม้ต้นใหญ่กลับบ้านด้วย นะคะใครไม่ตั้งใจเรียนนอนโรงเรียนเลยอ้าวบอกเพื่อนนี่อะไร
คุณครู
ใบค่ะ
ผักชีใบ
ใบค่ะ
แล้วบายอันนี้ไหม
ไหนอันไหนใบชี้เพื่อนดูก่อน
ครูคะ
อ้าวเฟียมานี่ค่ะน้องเฟีย น้องที่แชร์มาด้วยค่ะ3คนเลยมาค่ะมาดูที่ใบอยู่ตรงไหนคะใบ พูดก่อนว่านี่คืออะไรคะ
บาย
นี่อะไรคะ
บาย
ลองดูซิอันนี้อะไร
บาย
อ้าวเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ ต่อไป3คนนี้นะคะช่วยกันหา บัวรดน้ำบัวรดน้ำอยู่ไหนถ้าเราจะต้องการให้ต้นไม้มันโต
น้ำไหม
เราจะต้องทำไงเอาอะไรรด เอาอะไรรด น้องจะปามาดูเลยเอาอะไรรดต้นไม้ถึงจะให้ต้นไม้มันโต ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกอ้าวบอกคุณครูนี่คืออะไรคะ
ต้นไม้ ใส่น้ำใส่น้ำ
เอาใส่น้ำลงไปแล้วเรียกว่าบัวอะไรคะ
ใส่น้ำ
เอาใส่น้ำใครๆก็ว่าใส่น้ำแล้วหนูคิดว่ามันคืออะไรบัวอะไรคะ
ใส่น้ำ
มันคือใส่น้ำแล้วมันคือบัวรดน้ำเพราะต้องการบัวรดน้ำ
บัวรดน้ำ
มันคือบัวรดน้ำนะคะทีนี้เรามารู้จักต้นไม้แล้วอ้าวทีนี้
คุณครูไหนหล่น
ใครจะอาสามาบอกคุณครูต้นสูงอยู่ไหน
คุณครู หล่น
นาดา พี่แชร์จำปามาบอกคุณครูต้นสูงอยู่ไหนเอาไปฝากคุณครูเร็ว
ต้นสูง
ต้นไม้ต้นสูงอยู่ตรงไหนเอ่ยต้นสูง ถูกไหมคะ
พ่อ
ถูกไหมคะ
พ่อ
ปรบมือให้น้องที่แขกต่อไปต้นเตี้ยเอาวันนี้นะคะ ไปปะลงต้นเตี้ยนะคะปะลงไปเลยต้นเตี้ยอยู่ไหน
ต้นเตี้ย ตรงเนี้ย
อยู่ไหนคะต้นเตี้ย ไม่ใช่ค่ะลูกขาดูซิต้นนี้มันสูงแล้วต้องต้นไหนที่มันเตี้ยแล้วมันก็เล็กด้วยอยู่ไหนคะ นู่นมีนี่อยู่ไหนคะถูกไหมคะเด็กๆปรบมือให้ค่ะ อ้าวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิจกรรมนะคะร้องเพลงเมื่อเราได้เล่นนวัตกรรมตัวนี้แล้วนะคะแม่เหล็กมหาสนุกของเราต่อไปมาจับมือร้องเพลงกันดีกว่ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ
มาค่ะมาร้องเพลงกันก่อนจับมือด้วย ต้นไม้นั้นมีชีวิตเร็วๆเราจะไม่ตัดต้นไม้กันมาดูสิ
มาดูสิดูสิ
เราจะไม่ตัดต้นไม้กันจับมือกันน้องเปียมาต้นไม้นั้นมีชีวิตอย่าได้คิดไปตัดต้นไม้
โอ้ย
ต้นไม้จะเสียใจ
ยา คุณครูหนาวมาเล่น
ต้นไม้จะเสียใจเอายืนเข้าแถวเลย ใครทำเร็วเราจะได้พากลับไปเที่ยวนู่นเดี๋ยวเราจะไปดูผักกัน
ไปดูผักกันเหรอ
ไปดูผักด้วยแล้วไปดูที่ใครรดน้ำให้เราหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ยตัวต้นไม้
เอาจับมือจับมือเอียงตัวด้วยนะคะต้นไม้นั้นมีชีวิตอย่าได้คิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจ ต้นไม้จะเสียใจยืนร้องไห้ฮือเอียงตัวนะคะเดี๋ยวคุณครูร้องอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะคะเอียงตัวด้วย ต้นไม้นั้นมีชีวิตอย่าได้คิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจ ต้นไม้ จะเสียใจยืนร้องไห้ฮือยืนร้องไห้ฮืออีกหนึ่งครั้งค่ะต้นไม้นั้นมีชีวิตอย่าได้คิดไปตัด
ต้นไม้
ต้นไม้จะ
เสียใจ
ต้นไม้จะ
ต้นไม้จ้า
เสียใจ
เสียใจ
ยืนร้องไห้ ยืนร้องไห้ฮือเอาเย็นตัวค่ะต้นไม้นั้นมีชีวิตอย่าได้คิดไปตัด
ต้นไม้มีชีวิต
อย่าได้คิดไปตัดต้น
ไม้
ต้นไม้จะ
ร้องไห้แฮ
อย่าเปลี่ยนเพลงค่ะต้นไม้จะเสียใจ ต้นไม้จะเสียใจยืนร้องไห้ฮือยืนร้องไห้ฮือปรบมือตัวเองเลยเก่งมาก เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆพักดื่มน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ เอาไปพักดื่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆว่างๆก็มาเล่นต่อ นะคะ สามารถเล่นได้นะคะกิจกรรมตรงนี้ไม่ยากนะคะ แล้วก็สนุกด้วย